เวลาเราดูแลลูกเราอ่ะที่มีความต้องการพิเศษบางทีเราก็ดูตรงเนี้ยดูตรงนี้เราก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วดูก็เหนื่อยจะตายแต่ว่าพี่ฟ้าอยากชวนพวกเรานิดนึงว่าขยับไปขยับไปอีกห้าปีของลูก เราเห็นภาพอีกห้าปีของลูกได้ไหม เออ วันนี้ลูกจะเจ็ดขวบเก้าขวบสิบขวบสิบสองขวบอะไรก็แล้วแต่เราลองมองไปอีกห้าปีของเขาแบบลองซิว่าเราเรามองไปถึงเขาไหมว่าอีกห้าปีเขาจะไปตรงไหนเขาจะเป็นยังไงเขาจะ คุณภาพยังไง บุคลิกยังไง นี่เป็นโจทย์ที่สำคัญเลยนะคะ คือถ้าเรามีภาพ มันก็จะช่วยเราได้ ช่วยวันนี้ของเราได้ ตอนที่พี่ฟ้าไปเทรนเนี่ยเขาให้มองไปถึงอายุยี่สิบให้ได้ มองไปทีละห้าปีตอนนั้นเราเรียนเนี่ยปีสองพันแปด ก็สิบขวบสี่ห้าสิบขวบก็ให้มองไปห้าปีมองไปที่สิบห้าให้ได้ แล้วมันยากมากเลยสำหรับที่การจะมองให้มองเขาให้เห็นถึงยี่สิบสิ่งที่เราทำคืออะไร ไปตะเวนค่ะ ตาม center ต่างๆศูนย์ต่างๆศูนย์ฝึกหรือโรงเรียนต่างๆเพื่อที่จะมองไปมองว่าเออยี่สิบเขาเป็นไงกัน ก็ไปตอนนั้นมีมูลนิธิแสงสว่างมีสถาบันราชานุกูลที่เป็นของภาครัฐเพราะของเอกชนก็ดูแบบอึมครึมไม่มีที่ไหนปรากฏให้เห็นเนาะ ก็ไปโรงพยาบาลไปอะไรเงี้ยไปตามดูเพื่อที่จะเห็นว่ายี่สิบอะเป็นยังไง ก็ก็เจอเจอบ้างนะพอเจอพอเห็นอย่างในสถาบันแสงสว่างหรือราชานุกูลก็ ก็ก็เป็นกลุ่มหนึ่งประเภทหนึ่งแบบลักษณะหนึ่ง ไปที่ ศิริราชก็ไปดูกลุ่มไออุ่นหรืออะไรต่างๆที่เขามีเด็กเริ่มโตเขาก็บอกไม่มียี่สิบให้ดู และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่พี่มองหาไปที่ต่างประเทศ center ต่างประเทศแล้วไปเจอคำว่าแคมป์ฮิล ถึงเข้าไปดูว่าแล้วแล้วแคมป์ฮิลที่เขาอยู่ อายุยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเขาเขาเป็นยังไงบ้าง ก็ก็เป็นการค้นหาตอนนั้นก็ดูได้แค่เว็บไซต์นะคะซึ่งมีน้อยมากเว็บไซต์เมื่อเมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้ว อืม ดังนั้นเนี่ยพี่ฟ้าก็อยากจะชวนพวกเราอะลองอยู่กับตัวเองนิ่งๆแป๊บนึง มองภาพลูกอีกห้าปีข้างหน้า วันนี้ถ้าสิบก็มองสิบห้า ถ้าเจ็ดแปดก็ลองมองสิบสาม นะ เยอะสุดเท่าไหร่คะนักเรียนห้องนี้ ลูกลูกสิบขวบท่านสิบเจ็ดสิบเจ็ดมองยี่สิบสอง ลองลองลองแบบ หายใจลึกๆแล้วก็ลองมอง ลองมอง ลองพยายามหรือไม่ลองจินตนาการอะไรก็ได้ลอง ว่าเราเห็นได้ไหม เราจำเป็นจะต้องเห็นลูกอย่างชัดเจนแต่ว่ามันจะอยู่ในวันที่เราเรียนเรื่อง twelve senses นะคะ คือจบหกครั้งเนี่ยมันจะมาแมปกันได้แต่วันนี้อยากให้เราก่อน บางทีเราเราเห็นวิธีคิดของตัวเองเห็นฝันของตัวเองเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญแต่เดี๋ยวพอเราอยู่ในชั่วโมงบทที่เท่าไหร่ที่เราจะต้องเรียนเห็นลูกชัดเจนอันนั้นก็เดี๋ยวเราค่อยเห็นลูกชัดเจนเนาะ ความจริงของลูกกับความจริงของเรา ที่จริงมันจะเจอกันได้แต่มันต้องเห็นทั้งคู่ก่อน เนาะ วันวันนี้เราเห็นเห็นเห็นของเราก่อนว่าเราเห็นอะไร เราเห็นอะไรเพราะว่าการเห็นของเรามีความสำคัญมาก แต่การเห็นเขาสำคัญกว่า เพียงแต่ว่าเราต้องไปทีละทีละทีละเห็นน่ะค่อยๆวางวางหินทีละก้อนทีละก้อน
ก็ไม่ใช่เหตุวันนี้ก็คือฝันที่เราไม่ได้
ใช่ ใช่ใช่ คือมันมีคำพูดหนึ่งนะคะเป็นคำพูดเชิงจิตวิทยาก็บอกว่า สิ่งที่เรามองไม่เห็นมันจะไม่เกิดขึ้นจริง สิ่งที่เรามองเห็นอาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นจริง แต่ถ้าเราไม่เคยมองมันไม่มีทางเกิดขึ้น เนาะ เพราะฉะนั้นการเห็นของคนเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย มันมีความสำคัญ มันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่มันมีปัจจัยเกี่ยวข้อง แต่ถ้าเราไม่มองเลยไม่เคยมองเลยมันไม่มีวันเกิดขึ้นมันก็จะเป็น เติบโตตาม ใช้คำแรงๆก็เติบโตตามยถากรรม อืม นะคะ งั้นชวนวันนี้ชวนมอง ชวนมองค่ะอ่ะตามจากสิบห้ามามีอายุเท่าไหร่ สิบสามค่ะ เห็นสิบแปดเป็นยังไงเออลูกสิบแปดจะเป็นโอ้โหกำลังฉะ ฉะกันเลยนะวัยฉะกัน